สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับทำนายดวง3เดือนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายนว่าในตลอดทั้ง3เดือนนี้เรื่องการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการวางแผนชีวิตนะครับว่ามีเรื่องดีอะไรก็ควรทำนะครับอะไรไม่ดีก็ควรระวังในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับตรงนี้นะครับผมจะพูดแบบกว้างๆเป็น guideline แบบกว้างๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูแบบละเอียดเจาะลึกเลยก็ไปดูแบบรายเดือนนะครับตรงนั้นผมก็ได้ทำคลิปแบบรายเดือนให้แล้วนะครับผมและเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราด้วยนะครับด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับพร้อมกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับหลายคนก็เจอนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ดีหลายอย่างนะครับหลายคนก็เจอกับความสุขความสำเร็จในบางอย่างเนาะนะครับก็เป็นธรรมดาของชีวิตเราแต่จากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆมากขึ้นและเรื่องที่ควรระวังก็มีเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยและเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับผมสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาได้นะครับบนหน้าจอที่ขึ้นให้บนนี้พิมพ์ @bank164 แอดไลน์เข้ามานะครับพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการตรวจสอบหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้นะครับว่าคุณนั้นลัคนาอะไรกันแน่ราศีอะไรนะครับในส่วนลัคนานั้นจะมีผลตั้งแต่ 70% ขึ้นไปนะครับราศีมีผลประมาณ 30% ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนั่นเองเนาะนะครับและใครที่อยากจะดูดวงกับผมแบบส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อนะครับจองคิวผ่านแอดมินเราเข้ามาได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับคุณมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ควรระมัดระวังนะครับสำหรับเรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนเลยอันดับแรกนะครับดาวการงานนะครับยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับแต่ว่าข้อเสียคือไปอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานอยู่ตลอดเวลานะครับชีวิตการงานค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะครับช่วงนี้ควรเก็บตัวเงียบนะครับทำตัวเด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยเอานะครับและที่สำคัญเลยนะครับตั้งแต่ 26 มิถุนายนไปจนถึง 9 สิงหาคมดาวพระราหูอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพวินาศช่วงนี้อย่าเอาแต่ใจตนเองจนเกินไปนะครับต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของตนเองให้ดีๆนะครับอย่าขี้หงุดหงิดอย่าขี้โมโหนะครับอันนี้ระวังไว้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องดีๆนะครับมีอะไรบ้างเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภได้บ้างนะครับในเรื่องของแง่ดีนะครับอย่างที่บอกเลยดาวการงานเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับมาตรฐานเนี่ยก็หมายถึงดาวมีพลังนะครับมีกำลังสามารถต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้แน่นอนนะครับมาตรฐานเทวีโชคผู้ชายก็เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับผู้หญิงก็มีโอกาสจะมีกัลยาณมิตรที่เป็นเพศเดียวกันนะครับหรือว่าตัวคุณเองจะเป็นผู้หญิงที่เก่งก็ได้นะครับดาวมาอยู่เรือนวินาศนะครับมีเกณฑ์ดีสำหรับใครที่ทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังงานต่างประเทศงานแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่างานวิจัยนะครับโครงการลับๆอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของงานนะครับดาวพระราหูกับดาวพระอังคารเป็นคู่ธาตุลมนะครับมีโอกาสที่งานจะมีความสำเร็จเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดาวมาอยู่เรือนวินาศแล้วนะครับจะเสียหายทั้งหมดนะครับเรื่องดีๆก็ว่ากันนะครับเรื่องที่ต้องระวังก็ต้องบอกเตือนกันนะครับเรื่องต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละนะครับมีเกณฑ์อาจจะเบื่องานนะครับเบื่อเจ้านายนะครับอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงของเกณฑ์จังหวะนี้ได้แต่ยังไงอยากให้ประคับประคองไปก่อนนะครับถึงแม้จะเปลี่ยนงานยังไงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ไม่ได้ดีจริงนะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับแต่ถามหาความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินมีเข้ามาไหมนะครับมีโอกาสดีนะเพราะว่าดาวพระราหูยังไงเขาก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภวาสนาการเงินมานะครับการงานติดขัดแน่นอนในตลอดทั้ง3เดือนนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านใครที่ต้องการจะลงทุนธุรกิจใหม่นะครับยังไม่แนะนำนะครับอดทนรอปีหน้าค่อยว่ากันนะครับส่วนสำหรับใครที่ตกงานมานานนะครับลองไปกราบขอพรนะครับองค์เทพพระราหูบูชาพระราหูแล้วจะดีขอพรท่านนะครับเรื่องของความสำเร็จด้านหน้าที่การงานดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยช่วงนี้ดาวพระราหูกับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรธาตุกันลองปรึกษาเพื่อนคนใกล้ตัวดูนะครับอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยสรุปภาพรวมนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้ดีๆนะครับรักษาใจตนเองไม่ต้องไปรักษาคนอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวทำตัวเด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยเอานะครับส่วนข้อดีนั้นก็คือนะครับมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีโชคดีจากเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับงานแดนไกลต่างประเทศจะนำพามาซึ่งความสำเร็จมีโอกาสได้เดินทางไกลๆไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยในช่วงของ3เดือนนี้นะครับทีนี้นะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพการงานนะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเช่นนะครับชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดถวายเทียนพรรษานะครับทำอะไรเกี่ยวกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับเป็นการเสริมดวงวาสนาการงานให้คุณนั้นมีความสำเร็จมากขึ้นดาวพระราหูคือเงามืดไปอยู่เรือนวินาศนะครับวินาศคือเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างไปเลยนะครับจะได้มีแสงสว่างในการนำพาชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเสริมชะตาอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นพระราหูนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะครับอยากให้บูชาเป็นพระราหูพบติดตัวจะดีแก่ดวงชะตาวาสนาการงานของคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับมีดาวมฤตยูโคจรมาทับลัคนาของตัวคุณนะครับก็เป็นช่วงที่ดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายนะครับทั้งที่ดีและไม่ดีด้วยนะครับยังไงก็หมั่นทำบุญนะครับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์เยอะๆละกันนะครับจะดีแก่ดวงชะตานะครับทีนี้มาเจาะลึกในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักนะครับในช่วงของ3เดือนนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงของวันที่12กรกฎาคมดาวพระพุธจะมีการโคจรออกจากเรือนภพการเงินหลักมาอยู่เรือนภพสหัชชะนะครับ เรือนภพสหัชชะในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงเพื่อนการเข้าสังคมการติดต่อสื่อสารนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีโอกาสนะครับได้พบปะผู้คนหมู่มากการเข้าสังคมนะครับหรือการทำงานการทำธุรกิจกับเพื่อนนะครับมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีด้านการเงินจากคนใกล้ตัวจากเพื่อนการเข้าสังคมด้วยนะครับถือว่าเป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงที่เกณฑ์ดวงการเงินยังคงดีนะครับเพราะว่าไม่มีดาวอริมรณะวินาศมาเบียดเบียนเรือนภพการเงินและแถมดาวการเงินก็ไปอยู่เรือนภพที่ดีย่อมมีโอกาสดีนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามานะครับและพอมาในช่วงของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับดาวพระพุธจะมีการโคจรมาอยู่เรือนภพพันธุแล้วนะครับช่วงที่ดาวพระพุธมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับมาอยู่พันธุหมายถึงบ้านที่ดินทรัพย์สินรถรานะครับหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวก็จะให้การเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์เรามากขึ้นนะครับใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือว่าต้องการจะขายบ้านขายรถก็ตามนะครับมีเกณฑ์ดีมีโอกาสได้เงินทองทรัพย์สินมรดกนะครับมีโอกาสได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่จากทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเกิดใครทำงานช่วงนี้นะครับผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์นะครับเรื่องของงานเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่พันธุนะครับเล็งไปที่เรือนการงานมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานนะครับไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอมาในช่วงของวันที่ 20 สิงหาคมนะครับเวลา 20:05 น.เป็นต้นไปดาวพระพุธนะครับจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะแล้วนะครับในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับมีโอกาสขยับขยายมากขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่ดาวการงานยังไปอยู่เรือนวินาศผมก็ยังไม่แนะนำนะครับแต่ว่าคุณอาจจะมีแนวคิดที่มันแปลกใหม่นะครับในการหาเงินที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงบุตรบริวารลูกน้องก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของงานธุรกิจคุณเป็นอย่างดี ในช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์นะครับได้รับข่าวดีด้านการเงินนะครับด้านโชคลาภจากบุตรบริวารลูกน้องนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับจะนำโอกาสและข่าวดีเรื่องการเงินมาสู่ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ทีนี้นะครับหลังจากวันที่2กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธจะมีการพักองศาเดินวิปริตโคจรถอยหลังมาอยู่เรือนภพพันธุนะครับ ในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้นะครับมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ควรระวังนะครับเรื่องดีก่อนอันดับแรกนะครับดาวเดินถอยหลังก็มีโอกาสจะกลับมาคิดทบทวนนะครับถึงปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆมากขึ้นนะครับและอะไรที่มันตกค้างมันไม่สำเร็จก็มีโอกาสจะกลับมาปัดฝุ่นนะครับทำให้มันสำเร็จได้มากขึ้นนะครับและผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์นะครับจะประทานความสำเร็จให้กับคุณนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกเงินทองนะครับมีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่เรื่องของที่ดินบ้านรถรานะครับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อเสียดาวการเงินเดินถอยหลังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดความล่าช้าเรื่องการเงินนะครับสิ่งที่หวังตั้งใจสิ่งที่คิดว่าจะได้อาจจะถูกเลื่อนออกไปบ้างนะครับสิ่งที่ต้องการนะครับอาจจะถูกแบ่งหรือว่าบั่นทอนออกไปด้วยเช่นเดียวกันในช่วงที่ดาวนั้นเดินโคจรถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดือนกันยาทั้งเดือนเรื่องการเงินนะครับยังคงทรงตัวนะครับพยายามเก็บเงินไว้กับตัวอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรใหม่ไม่ค่อยดีแก่ดวงชะตาเท่าที่ควรนะครับแต่ดาวไม่ได้ตกเสียนะครับยังไงนะครับความเสียหายไม่ได้มีมากมายแต่ว่าระวังไว้ก็ดีกว่านะครับยังไงฝากชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องดวงการเงินในช่วงของ3เดือนนี้ไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปทำบุญโดยการไปมอบเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับหนังสือธรรมะให้แก่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับหรือว่าจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเรียนกำลังศึกษาเรื่องของพระธรรมนะครับจะเป็นการหนุนดวงวาสนาด้านการเงินไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมนะครับหรือว่าจะเป็นปู่พระอินทร์ก็ได้นะครับไปขอโชคลาภวาสนาการเงินจากท่านดูนะครับมีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่จากท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับลองไปทำบุญและไปขอพรท่านดูมีเกณฑ์สำเร็จได้นะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับได้แก่สาริกาลิ้นทองนะครับดาวพระพุธคือคำพูดนะครับสาริกาลิ้นทองเนี่ยเกี่ยวกับงานค้าขายติดต่อธุรกิจดีลงานนะครับทุกอย่างเลยนะครับใครอยากจะเปิดโชคลาภวาสนาด้านการเงินนะบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองแล้วจะดีแก่ดวงชะตาของคุณนะครับใครสนใจบูชาก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนนะครับไปจนถึง 9 สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารเจ้าเรือนคนรักคู่ครองยังคงอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับส่งผลทำให้คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีปัญหา นะครับมีปากมีเสียงกันได้เรื่องของการไม่ยอมกันนะครับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าดาวพระอังคารไปอยู่กับดาวพระราหูนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะครับหากใครทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนหรือทำกับแฟนคนในครอบครัวต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการปะทะคารมกันไว้ด้วยนิดนึงนะครับส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีโอกาสเดินทางไกลนะครับการไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับการเข้าวัดทำบุญก็เหมือนกันนะครับมีโอกาสนะจะได้พบเจอนะครับโดยผ่านการทำงานก็ได้นะครับการไปศึกษาดูงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีการเดินทางไปต่างถิ่นเนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้ไปเจอกับคนที่ถูกใจได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถึงแม้ดาวพระอังคารจะมาอยู่วินาศนะครับเรือนภพวินาศก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของดาวพระอังคารซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าความมั่นคงนะครับย่อมทำให้เกณฑ์จังหวะนี้คนโสดนะครับมีโอกาสนะจะเจอคนที่ถูกใจแต่สิ่งที่ต้องระวังต้องดูให้ดีๆนะครับว่าเขานั้นมีพันธะอะไรติดตัวมาหรือเปล่านะครับระวังช่วงนี้คุณจะลุ่มหลงนะครับหลงเสน่ห์เขาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีพฤษภไว้นิดนึงนะครับพอมาในช่วงของวันที่ 9 สิงหาคมนะครับดาวพระอังคารจะโคจรออกจากเรือนภพวินาศมาอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณแล้วนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้แหละเป็นช่วงที่ดวงความรักเปิดอย่างแท้จริงเลยสำหรับคนโสดนะครับดาวความรักมาทับตัวมีหรือความรักจะไม่ดีมีหรือจะไม่มีคนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่โสดมานานเตรียมบอกลาความโสดได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะได้ตกลงปรงใจนะครับดาวความรักมาทับตัวนะครับอาจจะมีคนมาแอบชอบมาเล็งคุณอยู่ก็ได้นะครับระมัดระวังนะครับอาจจะโดนสารภาพรักแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหาโอกาสไปทำบุญโดยการไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญลงศพก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นะครับเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนคนรักคู่ครองนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับซึ่งเป็นว่านที่มีความเชื่อตั้งแต่โบราณว่าจะมีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับอยากจะเสริมเสน่ห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินเราเข้ามาได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับยังไงก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ